สวัสดีค่ะครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้โคสิตาเจตาอีตาพี่ตาน้องตาอยากเรียกอะไรเอาที่เบิกบานใจไม่ว่ากันนะคะจบม หก ค่ะแต่ประสบความสำเร็จนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไรมาแบ่งปันเนาะอะไรที่ดีก็หยิบไปใช้อะไรที่ไม่ใช่ก็วางไว้ตรงนี้นะจ๊ะวันนี้นะคะมาแบ่งปันนะคะปลุกความคิดเนรมิตชีวิตใหม่ไหนใครพร้อมมีชีวิตใหม่พิมพ์ชื่อตัวเองมาหน่อย ใครพร้อมจะมีชีวิตใหม่พิมพ์ชื่อตัวเองมาหน่อย ทำไมต้องพิมพ์มาแม่เอาเรียกสติบางทีไม่รู้เอ๊ะกูอยากมีชีวิตใหม่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจตัวเองเฮ้ยตอบตัวเองได้ก่อนเฮ้ยเอาจริงอยากมีชีวิตใหม่ปะถ้าชีวิตที่ก็ชีวิตกูดีอยู่แล้วมึงจะมาบอกอะไรมึงก็บอกไม่ต้องรีบรีบออกไปออกไปที่ชอบที่ชอบก่อนลูกประเภทจะสอนอะไรก็สอนรีบไปไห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 นทุกมาสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบปีทนได้ เรียนรู้แค่เต้นนิดนึงทำหงุดหงิดอารมณ์เสียเดี๋ยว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 นอนคว่ำเอาโซ่แทรกกุญแจฟาดเลยนี่เออใจเย็นๆใจเย็นๆได้เรียนรู้แน่นอนเราต้องแบบ ผ่อนคลายพฤติกรรมและอารมณ์เราก่อนลูกจะเครียดไปไหนเออถ้าเรียนแล้วเครียดขนาดไปอ่านหนังสือลูกไปอ่านหนังสือปรับอารมณ์ก่อนลูกนะไปดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันก่อนลูกปรับจิตปรับใจจูนจิตจูนใจก่อนพ่อมึงแม่มึงไม่ต้องรีบอ่ะจะเรียนวันนี้รวยวันวันนี้เลยเป็นไปไม่ได้ลูกนะความคิดเปลี่ยนได้ยังอารมณ์ยังไม่ได้เลยเออตอนนี้ถามตัวเองก่อนตอนเนี้ยสติกลับมาตรงนี้ก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ตอนที่ครูเขาพากูละลายอารมณ์ลายยังลายยังละลายอะยัง ยังเลย ยังหงุดหงิดอยู่เลยจะสอนอะไรก็รีบสอนรีบไปสักทีที่ข้อที่สองอะไรอยากรู้แล้วเนี่ยรีบไปหมดกดดันทุกอย่าง ชีวิตจะเครียดไปไหนล่ะแม่มึงใจเย็นๆเรียนแบบเรียนไปขำไปก็ได้เนาะดูครูตาเหมือนดูเดี่ยวอะลูกนะคะอ่ะดูเพื่ออรรถรสในชีวิตเพื่อความสุขและบันเทิงทางความคิดนะลูกนะแล้วก็ไปเนรมิตชีวิตใหม่ถ้าดูแล้วเครียดไปดูช่องอื่นนะลูกนะครูเยอะแยะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็เป็นครูได้นะเออมีอะไรที่เป็นการแบ่งปันหรือการสอนหรือการให้แม่งเป็นครูได้หมดแหละมึงจะทำกับข้าวเป็นสอนคนอื่นมึงก็เป็นครูคนหนึ่งเหมือนกันแหละ เออไม่จำเป็นนะ คำว่าครูไม่จำเป็นต้องจบครุศาสตร์นะ พ่อแม่ครูตาจบพ่อจบป หก แม่จบป สี่ เป็นครูคนแรกมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเล็กแล้วฮะไม่เห็นมีใบจบครูเลยแต่เขาก็คือครูของเราคนแรกอะที่สอนวิชา สอนการเรียนรู้สอนการเติบโตมาจะเป็นพ่อแม่เราจนทุกวันเนี้ยเออดังนั้นวันนี้คำว่าครูสำหรับครูคือใครก็ได้ก็ก็ตามเนาะที่ประสิทธิประสาทวิชาความรู้ให้เราไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านอะไรก็ตาม เราเรียกคนคนนั้นว่าครูได้ดังนั้นวันนี้ถามตัวเองก่อนเอาจริงๆพร้อมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่หรือยังถ้าวันนี้เราพร้อมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบกันพร้อมป่ะ สำหรับใครที่พร้อมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ดึงสติตัวเองขึ้นมาและเตรียมกระดกนิ้ว เพื่อพิมพ์ตอบโต้กับครูสิตา โอเคไหมคะเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพว่าเอาจริงว่าเราพร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่หรือยังเขาบอกว่า input เท่ากับ output สิ่งที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นความรู้ เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเรื่องราวไม่ดีสิ่งไม่ดีอะไรก็ตามที่เราเอาเข้าหัวสมองและอารมณ์ความรู้สึกของเราล้วนออกมาเป็นผลลัพธ์ของเรา เอาละนักเรียนพร้อมไม่พร้อมนะคะเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะให้คุณเพร์ลนะคะเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะคะเพื่อทดสอบนะคะมันสมองสุด genius ของคุณเพร์ลนะคะว่าคุณเพร์ลเองนะคะ ไม่ไม่ค่ะคุณคุณพูดเลยค่ะคุณพูดนะคะว่าวันนี้เอาจริงเราพร้อมเปลี่ยนชีวิตใหม่หรือเปล่าบางคนเรียนกับครูสิตามา อีกนิดเดียวลูกจะเลยครูไปแล้วนะคะเรียนมาสี่ปีแล้วนะคะสิ่งที่ใส่เข้ามายังไม่มีอะไรเลย น่องแนงน่องแกะน่องแนงน่องแกะ <laughs> ยังอยู่ที่เดิมนะคะสิ่งที่เราใส่เข้าไป มันจะออกมาเป็นผลผลิต ก็คือผลลัพธ์ของเรานั่นเองถ้าเราใส่ข้อมูลแย่ๆชีวิตเราต้องแย่ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าเราใส่ข้อมูลดีๆชีวิตเราต้องดีแน่นอนค่ะลำเจียกขาพร้อมไหมฮะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มพิมพ์นะคะเริ่มพิมพ์ติดต่อกันนะคะว่าคุณเอง รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเช่นไรของมุมมองด้านดีค่ะเริ่มค่ะ คุณเพร์ล
สุดยอดอัจฉริยะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอัจฉริยะต่อเลยค่ะเพร์ลแทนชื่อตัวเองเลยค่ะ
อ่ะเพร์ลเป็นคนที่มีความเป็นอัจฉริยะสูงมาก อ่ะเพร์ลเป็นคนที่มีความฉลาดสูงมาก เพร์ลเป็นคนที่มีเสน่ห์หนักมาก
อ่ะต่อค่ะ
อ่ะเพร์ลเป็นคนที่มี จิตใจดีเนาะอืมเพร์ลเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะเพร์ลเป็นคนที่มี ความเสียสละสูงมากและการให้อภัยสูงมาก อือหือเพร์ลเป็นคนที่ มีความพยายามมีความอดทน สูงมากอือหือเพร์ลเป็นคนที่มี จิตใจที่รักเดียวใจเดียว เพร์ลเป็นคนที่รักภรรยาคนเดียวและจะรักมากขึ้นตลอดไป
อันนี้เป็นรายการบอกรักหรือเปล่าคะคุณ
<laughs> อ้าวมันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ต่อค่ะ ได้ค่ะได้ได้ได้
อ่าฮะ
ต่อค่ะ
อ่ะเพอเป็นคนที่ มีน้ำใจอือหือเพอเป็นคนที่
คุณอย่าหยุดคิดนานคุณต้องพูดต่อต่อต่อไม่มีอือหืออะฮะอะโฮไปเลยไปเลยคุณต้องไปเลย
เอาเหรอ <laughs> มันตื่นเต้นนะ
ระหว่างนี้ทุกคนต้องพิมพ์ของตัวเองมานะคะเดี๋ยวเราจะอ่านเพื่อเราเช็คห้ามใช้สมองคิดให้จิตใต้สำนึกคิดถ้าคุณหยุดคิดอือหืออะฮะแล้วอันต่อไปคืออะไรอันนี้คือคุณตอบแบบมีสติเว้ยแต่เราจะใช้จิตใต้สำนึกพูดที่มันเพลินๆแล้วมันขึ้นมาเลยอ่ะเสียงมันขึ้นมาก่อนคุณอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค
คืออะไรคุณกำลังให้คำนิยามของตัวเองว่าอย่างไรต่อค่ะ
อ่ะเพอเป็นคนรักธรรมชาติอือหือเพอเป็น
นะอืออีกแล้วต่อเลย
อ่ะเอาเหรอโอเคโอเคเพอเป็นคนรักผู้อื่นเหมือนรักตัวเอง
ค่ะ
อือหือเพอเป็นคนที่มีความศรัทธาในพระเจ้า สูงมากอือหือเพอเป็นคน คิดการใหญ่และลงมือทำใหญ่เช่นเดียวกัน อือหือเพอเป็นคนที่หาเงินได้ง่ายมาก เพอเป็นคน
จริงๆเราอยากให้พูดแบบพูดติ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 ดขออีกขออีกเลเวลหนึ่ง
ติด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 
อัพเลยพูดต่อเลยปุ๊บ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 พูดแล้วเรารู้สึกอะ พูดแล้วเรารู้สึกมาในคำพูดของเราเลย นี่เรากำลัง up scale ไปพร้อมกันนะฮะ วันนี้เรากำลังมาเช็คนะคะนักเรียนค่ะว่าเราเอง พร้อมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่หรือยัง ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณมีดีอะไรแล้วโลกนี้จะรู้ได้ยังไงว่ามึงมีดีอะไรละลำเจี๊ยก ดังนั้นคำนิยามที่เราใส่ไว้ในพจนานุกรมในหัวของเราเกี่ยวกับ ตัวเองเด่นดีเจ๋งยังไง ต้องพูดมันออกมาฮะ โดยพูดติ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 ดและเป็นคำที่มีพลังงานสูงระหว่างที่คุณกำลังพิมพ์นั้น คุณต้องรู้สึกกับมันไปด้วยโอเคนะฮะ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างหน่อย
อ่ะครูสิตาพูดให้ฟัง
ติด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 ระดับไหน
ครูสิตาพูดให้ฟังค่ะ ครูสิตาเป็นคนร่าเริงเบิกบานมาก ฉันรู้ตัวเลยว่าฉันคือเครื่องผลิตความสุข ฉันแม่งโคตรอัจฉริยะเลย ฉันแม่งมีมันสมองแม่งเกินมนุษย์เยอะมากแม่งเหนือมนุษย์มาก ฉันแม่งคือคนโคตรมีเสน่ห์เลย ยิ่งฉันออกหน้ากล้องนะเงินทองแม่งยิ่งไหลเข้า ฉันแม่งเป็นคนโคตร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 โชคดีเลย ฉันแม่งหยิบจับอะไรก็เป็นเป็นเงินเป็นทอง ฉันเหรอสำเร็จตั้งแต่เกิดแล้วเว้ยแม่งกูหลีตาข้างเดียวกูยังได้เลย ไม่มีอะไรที่ฉันจะทำแล้วฉันทำไม่ได้เว้ยทุกสิ่งบนโลกนี้เหรอล้วนแล้วแต่สนับสนุนฉันฉันเป็นสุดที่รักของทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ตามฉันได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากจักรวาลฉันแม่งโคตรสุดยอดกูแม่งโคตรเก่งกูแม่งโคตรเจ๋งกูแม่งของจริงกูแม่งผลลัพธ์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวัน อารมณ์เนี้ย เห็นไหมรู้สึกหูร้อนเลยตอนนี้นักเรียนหูร้อนเห็นไหมนี่คือการโปรแกรมนะคะนี่คือการนำร่องให้กับจิต เรารู้สึกยังไงพูดได้ทันทีแบบไม่ต้องคิดเห็นไหมครูพูดแบบไม่ต้องคิดพูดไปเลยพูดพูดพูดแปลว่าคำศัพท์มันอยู่ในหัวเรามันเหมือนหนังอะนักเรียนเวลาที่เราใส่มันเยอะจริงๆมันจะออกมาปุ๊บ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 เหมือนเหมือนภาพยนตร์ที่มันฉายเลยปุ๊บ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 อย่างเงี้ยมันจะออกมาอัตโนมัตินั่นหมายความว่าคุณใส่ข้อมูลด้านดีให้กับตัวเองเยอะแล้วนึกด้านลบไม่ออกเลย ทันไหมนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตอนนี้ชีวิตคุณอะมันเปลี่ยนไปแล้วนะถ้าคุณสามารถพูดได้ automatic แบบนี้ และมี feeling แบบนี้ด้วยคุณสังเกตไหมว่าสิ่งที่คุณพูดมันมีพลัง รู้สึกป่ะ เราจะพูดกับตัวเองว่าสิตาหรือฉันหรือกูได้หมดแต่เราจะพูดคำพูดลอยๆไม่ได้เช่นโชคดีมีความสุขรักจัง สวย ประเภทนี้เป็นคำที่ไม่มีประธานกริยากรรมคืออะไร ไม่ เราจะต้องพูดคำที่ใส่ เขาเรียกว่า self talk ค่ะคุณ talk อะไรกับตัวคุณพูดอะไรกับตัวเองและคุณจะเป็นมัน you know ดังนั้นเวลาคุณพูดอะไรกับตัวเองมันต้องเป็นคำที่มีพลังและทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกลัวใช่ say yes ถ้าทางที่ say yes ไม่ใช่พูดเฉยๆโชคดี มีความสุข สุขใจรักจังแต่ถ้าทางมันไม่ใช่อ่ะมันก็คือไม่ได้บางคน self talk เป็นนกแก้วนกขุนทองเลยพูดดีมากเลยแต่ feeling ไม่มาเลยไม่เกิดฮะ กฏจักรวาลไม่ได้สนใจสิ่งที่คุณพูดแต่สนใจสิ่งที่คุณรู้สึกดังนั้นถ้าคำพูดคุณแฝงไปด้วยความรู้สึกแม่งคือทรงพลัง get ไม่ get get ไม่ get อ่ะคุณเพร์ลพร้อมไหมคะ
อ่ะโอเค
คุณเพร์ลลองค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
โอเคเพอเป็นคนที่มีความเหลือเฟือในทุกๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมและรวมทั้งเรื่องของรายได้ที่มีอย่างมากมายมหาศาล ล้นกระทั่งจนสามารถที่จะออกมาแบ่งปันให้กับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างโบสถ์สร้างวัดซื้อที่ดินให้วัดซื้อที่ดินให้โบสถ์และสามารถที่จะทำให้เขาเรียกว่าสร้างสร้างโบสถ์ในใจของมนุษย์ได้ ภายในเวลาอันรวดเร็ว สุขล้นทั้งทางด้านความรัก มีภรรยาที่ดี มีความรักในด้านครอบครัวที่ดีพ่อแม่รักเราภรรยารักเราทุกคนรักเราและเราก็รักพวกเขาทุกคนสามารถส่งต่อความรัก ความอบอุ่นให้กับทุกคนในครอบครัวได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อืม
อือฮึ
อันนี้พูดแนวอบอุ่น ได้ไหมได้สำหรับเขาถ้ามันไม่ใช่ต้องเป็น feeling เหมือนครูสิตาทุกคนหรอกค่ะบางคนก็เป็นในลักษณะแบบพี่เพอก็ได้ถามว่าได้ไหมได้ถ้าเขารู้สึกว่าคำนั้นมันเป็นพลังงานสูงสำหรับเขาเราจะรู้ตัวเราก็ต่อเมื่อเรามีปฏิกิริยากับตัวเราทันไม่ทันนี่คือเรื่องที่สองค่ะนอกจากการที่เราใส่คำพูดดีๆเพื่อเปลี่ยนความคิดเราแล้ว สิ่งที่สองคือเราอะมีปฏิกิริยากับคำที่เราพูดหรือเปล่า แพงมากถ้าคุณพูดไปแต่ใจมันไม่เชื่อพูดไปแต่มันไม่รู้สึกพูดไปแต่มันไม่อินขอบคุณค่ะคุณเพอปิดไมค์ได้ค่ะ
ก็คือถามเพิ่มนิดนึงหมายความว่าเราสามารถที่จะจะพูดช้าหรือพูดเร็วก็ได้จะพูดด้วยความรู้สึกไหนก็ได้แต่ว่าสิ่งนั้นจะต้องกระทบกับใจเราให้เราสามารถรู้สึกถึงสิ่งนั้นได้ถูกต้องไหม
ถูกไม่ว่าจะเป็นหัวใจพองฟูตื่นเต้นเมื่อกี้อย่างครูสิตาก็คือหูแดง รู้สึกสมองโล่งโปร่งสบายรู้สึกว่าแบบมันมีปฏิกิริยากันเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษากฏจักรวาลเนาะเขาเรียกว่าจักรวาลภายในกับจักรวาลภายนอกทำปฏิกิริยากันคือโลกภายนอกกับโลกภายในของเรามันทำปฏิกิริยากันเราก็เลยส่งสัญญาณจี๊ดจ๊าดสปุสปาร์ต หูร้อนหัวใจเต้นแรงหัวใจพองโตมีความสุขปิติสุขยิ้มอย่างคุณเพอเวลาเขาพูดเนี่ยตาเขาจะดูอมยิ้มอย่างเงี้ยแต่เขาไม่อาจจะไม่ได้สังเกตพฤติกรรมหรืออารมณ์ของตัวเราดังนั้นเราจะต้องมีปฏิกิริยากับสิ่งที่เราพูดหรือเราโปรแกรมด้วยฉันคือคนโชคดี ฉันคือสุดที่รักของคนทั้งโลกฉันมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นจริงใจไม่ว่าฉันทำสิ่งใดแม่งก็โคตรสำเร็จเลยฉันน่ะดึงดูดแต่สิ่งดีงามตลอดเวลาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนำพาฉันไปสู่ผลลัพธ์ที่โคตรเจ๋งของโลกใบนี้เลย เห็นปะคุณจะพูดยังไงก็ได้แต่ท่าทางของคุณ body language ภาษากายของคุณและความรู้สึกของคุณแม่งต้องเชื่อมกัน ดังนั้นถ้าเราลองครูกล้าทดลองนะฮะกล้าเลยว่าสิ่งที่ครูสอนแม่งเห็นผลจริงถ้าเกิดคุณมีการ self talk พูดกับตัวเองหน้ากระจกเกินยี่สิบเอ็ดวันเอาหนังยางด้วยถ้าพูดลบดีดนะดีดเลยดีดเลยนะคะถ้าพูดลบจับลบดีดเลยฟังลบดีดค่ะจับตัวเองฮะ พูดกับตัวเองหน้ากระจกสะกดจิตตัวเองค่ะเวลามองตัวเองถ้าเราบอกว่าเราคือคนโชคดีคุณจะทำท่าทะบึงขึงตึง กูกูโชคดี กูมีความสุข กูร่ำรวยมั่งคั่งมันไม่คือฮะท่าทางมันไม่ไปด้วยกันคุณเข้าใจความหมายครูไหม เวลาคุณ self talk กับตัวคุณท่าทางของคุณมันต้องเป็นอย่างที่คุณพูด เริ่มใช้กฎแห่งแรงดึงดูดแล้วนะคะสายพูดสายภาพสาย acting นะฮะ พูดภาพ acting นะฮะ เห็นไหมการที่คุณพูดหน้ากระจกเท่ากับคุณใช้กฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดมีสามข้อคือสายพูดสายภาพสาย acting ครูสอนเป็นภาษาไทยแล้วกันเราไปรื้อเอาว่ากฎแรงดึงดูดมีอะไรบ้าง ถ้าคุณพูดแล้วท่าทางของคุณก็คือภาพมันไม่สอดคล้องกันและการสวมการเป็น acting ของคุณมันไม่ได้ดูไปตามแนวที่คุณพูดนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ใช้แรงดึงดูด ฉันแม่งโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือเลย ฉันแม่งดึงดูดอะไรก็ง่ายสบายสบาย เงินรักฉันฉันรักเงิน ฉันคือสุดที่รักของทุกสรรพสิ่ง เราโปรแกรมตัวเอง ในบ้านของเรา เห็นกระจกที่ไหนสะกดจิตตัวเองโปรแกรมจิตตัวเอง เพื่อยกระดับความคิดเราและนำเส้นนิวรอนและแอคซอนให้สร้างปฏิกิริยาด้านดีใหม่ค่ะ คุณเคยดูภาพยนตร์ The Secret แล้วที่คนหนึ่งที่ผู้ชายที่เขายืนหน้ากระจกแล้วเขาเห็นว่าเขาสวมสูทและนั่งรถดีๆวันหนึ่งเขาก็ได้สวมสูทและนั่งรถดีๆจริงๆมันเกิดจากกฎแห่งแรงดึงดูดดังนั้นนี่คือกฎมาตรฐานที่ทุกคนควรจะทำ self-talk กับตัวเองฉันแม่ง ทำอะไรก็สำเร็จโคตรง่ายเลยว่ะ ไม่ใช่ฉันทำอะไรสำเร็จโคตรง่ายท่ายากมาก ทันนะท่าทางที่บ่งบอกถึงความง่ายฉันทำอะไรก็สำเร็จโคตรง่ายเลย ง่ายๆสบายๆหลีตาข้างเดียวก็สำเร็จแล้ว ฉันทำสิ่งใดก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่ง ชีวิตดีดีขอให้รวยปังปังฉันแม่งโคตรรวยปังปังดังเปรี้ยงๆเลยฉันคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ บอกตัวเอง self-talk กับตัวเองติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันกล้าการันตีผลลัพธ์คุณเปลี่ยนตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่สำคัญอย่างที่ครูบอกค่ะคือปฏิกิริยาของคุณต้องมีนะ ถ้าคุณพูดแต่ปฏิกิริยามันหายไปเท่ากับ ไม่ได้ทำนะคะ ยกเลิกนะฮะไอ้ที่พูดสะกดเมื่อกี้คุณเคยสวดมาไหมอานังสมาโตปะพุทธนาเฮเมชิรปจรกับปุตตะกโมระเบปุตตังธนกโมระเทนังอติกยะกยะแล้วนัง ท่องแต่ปากแต่ใจไม่รู้ความหมายไม่ได้ซาบซึ้งไม่ได้อะไรเลยไม่มีผลอะไรไม่เกิดแรงสั่นสะเทือนหรือ law of vibration คุณจะพูดให้มันสั่นสะเทือนจนปรับเป็นคลื่นความถี่เพื่อดึงดูดเรื่องราวดีๆกลับมาได้นั้นคุณต้องพูดแล้วรู้สึก รู้สึกอย่างเดียวไม่พอต้องอินด้วยอินอย่างเดียวไม่พอต้องฟินด้วย ต้องรู้สึกว่าแม่งมันได้ไปแล้วอะอารมณ์นั้น ครูขาหนูจะพูดยังไงให้หนูรู้สึกว่าหนูได้ไปแล้วพูดบ่อยๆรู้สึกเห็นภาพ ถ้าคุณโปรแกรมว่าฉันคือคนร่ำรวยได้คุณหาภาพประกอบค่ะอะไรคือความร่ำรวยความรวยของคุณคือเท่าไหร่ search ในเน็ตหาภาพประกอบดูดเออฉันคู่ควรฉันคู่ควรฉันคู่ควรทุกอย่างไม่ง่ายและเป็นไปได้เสมอฉันนี่แหละคือเศรษฐีพูดกับตัวเองสิหาภาพประกอบหลักฐานความเชื่อดูซิว่ามีคนจนแล้วรวยได้มีเยอะไหมบนโลกใบนี้เยอะมากค่ะคนจนที่เขาร่ำรวยได้แต่เราเอาเวลาของเราไปดูคนจนที่จนอยู่อย่างนั้นเราก็เลยอยู่อย่างนั้น แค่เราเปลี่ยนโฟกัสพลิกองศาฮะ คนที่เขามีชีวิตที่แม่งโคตรง่ายโคตรสบายมีจริงไหมบนโลกใบนี้มีจริงค่ะแต่เราเอาเวลาไปดูคนที่โคตรยากโคตรลำบากโคตรเหนื่อย เข้าใจที่ครูพูดไหมเราแค่บิดโฟกัสค่ะข้อที่สามค่ะถ้าคุณอยากจะปลุกพลังความคิดคุณต้องบิดโฟกัสมาด้านที่คุณปรารถนาเท่านั้นถ้าคุณยังไม่บิดโฟกัสคุณยังไป อยู่กับวงเวียนของความ สงสารเวทนาเครียดกังวลเหนื่อยหน่ายท้อแท้ห่อเหี่ยวนั่นคุณกำลังเพ่งความ สนใจของคุณไปที่ตรงนั้นฉะนั้นสิ่งที่คุณโปรแกรมทั้งหมดด้านดีที่คุณโปรแกรมตั้งแต่เช้าคุณถูกหักล้างทันทีฮะกับสิ่งที่คุณไปโฟกัสเพราะคุณเปลี่ยนโฟกัสค่ะ คุณเหยียบเรือหลายแคมไม่ได้ฮะ คุณจะเลือกด้านดีให้กับชีวิตคุณหรือคุณจะเลือก ด้านไม่ดี ชีวิตคุณที่ผ่านมามันขึ้นขึ้นลงลงใช่หรือไม่ใช่ ขึ้นสูงลงต่ำขึ้นขึ้นลงลงหรือก็นิ่งๆเฉยๆเพราะอะไรคะเพราะคุณรับทั้งบวกทั้งลบบางทีมันหักล้างกันหรือวันนี้คุณรับลบเยอะคุณก็ชีวิตลบอ่ะรับลบเดือนนี้ลบเยอะลบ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 เดือนนี้ติดลบเดือนหน้าบวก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 อ่ะขึ้นเดือนหน้าต่อไปลบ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 อ่ะเดือนต่อไปบวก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 ชีวิตมันบวกลบบวกลบอย่างเงี้ยจะเอากราฟขึ้นเปล่าหรือจะเอากราฟลง คุณเรียนรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดเรารู้กฎระดับโลกที่คนบนโลกเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ รู้เราต้องใช้ให้เป็นเว้ย เราจะใช้เป็นก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราต้องโฟกัสสิ่งไหนฮะ วงเล็บหนักๆดอกจันหนักๆเลยโฟกัสแต่สิ่งที่ปรารถนาเท่านั้นแม้แต่คลื่นสงสารยังเป็นคลื่นที่ทำให้เราตกโฟเลย ทุกคนต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองทำไมเราเห็นขอทาน เราสงสารทำไมเราไม่รู้สึกว่านั่นคือพลังเขาสุดยอดเลยขนาดแขนขาดขาขาดเขายังลุกขึ้นมาขอทานเราให้ด้วยจิตที่เราตั้งใจให้ ไม่ได้ให้เพราะสงสารให้เพราะเราตั้งใจให้ที่เขาลุกขึ้นมาประกอบสัมมาอาชีพพี่แม่งคือไอดอลหนูเลย เห็นไหมเปลี่ยนพลังโฟกัส เรื่องเดียวกันให้เงินขอทานเหมือนกันแต่ความคิดของคุณคุณจะปรับให้มันดูเศร้าก็ได้คุณจะปรับให้มันดูสุขก็ได้คุณจะปรับให้มันเพิ่มพลังก็ได้คุณจะปรับให้มันลดพลังก็ได้ ทันไหมฮะดังนั้นพลังโฟกัสของเราแม่งแพงมาก ถ้าเราโฟกัสสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราปรารถนาแม่งจะเข้าใกล้เราเร็วขึ้น และทุกครั้งที่เข้าใกล้เราเร็วขึ้นสิ่งที่จะกระตุ้นพลังแห่งการปรารถนาให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นคือพลังของความตื่นเต้นค่ะ นี่คือข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะรู้ว่าคุณกำลังจะมีชีวิตใหม่หรือยังให้คุณสังเกตแบบนี้ฮะพลังของความตื่นเต้น มันจะอยู่กับคุณบ่อยมากทุกครั้งที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตมันจะมีการตื่นเต้น คุณนึกออกไหมคุณเคยแบบถูกรางวัลหรือเคยได้รับของขวัญของฝากหรือได้รับ มรดกโดยไม่คาดคิดหรือได้รับลาภลอยอะไรบางอย่างไหมแล้วคุณมีความรู้สึกว่าวันนี้ทำไมกูตื่นเต้นจังวะ นั่นแหละคือแรงสั่นสะเทือนหรือ law of vibration เราสามารถสั่งให้มันเกิดความตื่นเต้นกับชีวิตเราได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นแค่ด้านไม่ดีค่ะบางคนพอพอบอกอ้าวครอบครัวเป็นอะไรไปคุณตื่นเต้นคุณไม่รู้จะเอาไง ไม่ เราจะไม่ตื่นเต้นด้านไม่ดีค่ะแต่เราจะตื่นเต้นด้านดีค่ะตื่นเต้นเหมือนคนที่รู้ตัวเลยว่าสิ่งดีแม่งกำลังจะเข้ามาตื่นเต้นเหมือนคนที่แบบกูกำลังจะได้ชีวิตใหม่ นักเรียนเชื่อไหมคะตลอดระยะเวลาที่ครูสร้างชีวิตมา ครูแม่งโคตรตื่นเต้นเลยโคตรข่มตาให้หลับอ่ะเหมือนเป็นซุนหงอคงอ่ะ มันตื่นเต้นอ่ะมันอยากทำอ่ะมันอยากลุกขึ้นมาทำมันตื่นเต้นกับกฎอะไรวะเนี่ยทำไมมันดึงดูดง่ายจังวะเฮ้ยทำไมชีวิตกูแค่เปลี่ยนให้ตัวเองมีความสุขแล้วมันดึงดูดได้เลยเหรอวะมันตื่นเต้นอ่ะนักเรียนพลังของความตื่นเต้นด้านดีอย่าให้มันหายไปเด็ดขาด เมื่อไหร่ก็ตามที่พลังของความตื่นเต้นด้านดีหายไปเช่นแม้กระทั่งการขอบคุณที่ครูนำเราขอบคุณตอนเช้าทุกวันเจ็ดร้อยกว่าวันเหลือผู้รอดชีวิตอยู่ไม่กี่คนในแต่ละวันเพราะอะไรคะ เพราะคุณชิน ถ้าคุณชินด้านดีเมื่อไหร่ผลลัพธ์คุณเริ่มไม่ค่อยมีแล้วค่ะ โอ้ยตื่นเต้นวันนี้ครูดำขอบคุณเรื่องนี้สุดยอดนั่งขอบคุณด้วยใจให้ใจมันฟูขึ้นมา ถ้าคุณไม่ลืมจักรวาลจักรวาลก็ไม่ลืมคุณแต่ถ้าคุณลืมจักรวาลจักรวาลก็ลืมคุณ ขออนุญาตลูกศิษย์คอร์สนะฮะสังจิต advance เอามาแบ่งปัน กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานผ่านกฎแห่งความกตัญญูรู้คุณด้วยสำนึกรู้คุณปิติยินดีบอกรัก มีความสุขและลิตลีด้านดีนะด้านดี เขากระตุ้นและถูกทำงานอัตโนมัติเหมือนถูก spark ด้วยไฟหลายโวลต์ หลายพันหลายหมื่นหรือสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ แต่เราเองเฉยอะ ทั้งทั้งที่ตัวเองก็เปลี่ยนชีวิตจากกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดอย่างน้อยก็ได้ความสุขบางคนได้ชีวิตใหม่ไม่ต้องตายบางคนเคยได้ปลดหนี้ปลดสินจากการเรียนรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่อยู่ดีๆลืมค่ะพี่น้อง ชินเฉย ทำใจฮะทำไมวะกูคิดว่ากูบวกอยู่เปล่าค่ะตกโฟไปเรียบร้อย ตกโฟเพราะชินชาน่ากลัวจริงๆเห็นเรื่องราวดีๆเฉยเงินเข้าเฉย ขายของได้เฉย มีคนเอาของมาให้เฉยเจอเงินเฉย เฉยด้านดี ไม่รู้จักเฉลิมฉลองไม่รู้จักยินดีไม่รู้จักซาบซึ้งใจจอบอ จบข่าวอสมทรายงานจากศูนย์ข่าวแปซิฟิกตกไปเรียบร้อยค่ะ แค่การขอบคุณน่ะพื้นฐานที่คุณควรจะทำใน โอ้โหต้องบอกว่าวันหนึ่งควรทำหลายรอบอะแต่เรายังไม่ขอบคุณเลยอะ เอาแค่ครูนำขอบคุณละวันเจ็ดร้อยวันมีใครทำกับคุณทุกวันบ้าง นั่นแหละพลังความคิดเราค่ะเขากำลังดึงเรากลับสู่ทางเก่าที่เรามาค่ะ คุณคิดดูดิเราฝึกด้านลบมากี่ปีครูสิตาเพิ่งออกมาสอนสี่ปีคุณฝึกด้านลบมากี่ปี อะไรมีพลังมากกว่ากัน แค่ชินชาก็ลบแล้ว แค่คุณไม่มีความสุขคุณก็ ตกโฟไปแล้วฮะ ความชินชามันไม่ได้เป็นคลื่นหนึ่งนะฮะ หนูต้อง alert ทั้งวันไม่แต่คุณต้องมีความสุขไง ปิติสุขขอบคุณสำนึกรู้คุณในการมีชีวิตสำนึกรู้คุณ นั่นก็ยืนหนึ่งไงแต่การชินมันไม่ใช่ยืนหนึ่งไง และที่สำคัญคุณชินชาด้านดีแต่คุณไปตื่นเต้นด้านลบ คุณกำลังตีกองให้ด้านลบของคุณ ชนะคุณอยู่นะฮะชนะหัวใจของคุณเอง ถ้าอยากจะเปลี่ยนความคิด ต้องเอาต้องลุกมาขอบคุณใหม่ต้องแบบ วันแรกที่เจอครูคุณเป็นขนาดไหนคุณร้องไห้คุณรู้สึกซาบซึ้งตัวเองขนาดไหนคุณต้องดึงมันกลับขึ้นมาถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนะแต่ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนชีวิตคุณไม่ต้องทำปล่อยให้มันไหลไปลอยลงสู่ทะเลให้หายไปให้ลอยให้ลอยหายไปเลย ไม่ต้องทำ เรียนไปก็ไร้ค่าเพราะพลังงานคุณ มันตกโฟไปแต่คุณไม่รู้ตัวและคุณก็คิดว่าคุณบวกอยู่แต่คุณไม่รู้เลยค่ะว่าคุณชินชา ไม่รู้สึกแบบสุดยอดเลยฉันก็สุดยอดของจักรวาลโอ้สุดยอดเลยป๊าป๊ารักฉันมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้ว เห็นเรื่องดีๆเฉย ทำใจอีจวง เอาที่เบิกบาน ดังนั้นเราจะเป็นแบบที่เราฝึก เมื่อเราฝึกด้านชินเรื่อยๆก็ทำใจที่ผลลัพธ์จะ มืดบอดฟิว ตุบไปไหนหล่น พลังที่เขาดึงครั้งแรกของคนที่เรียนรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำไมคนที่เรียนกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดถึงประสบความสำเร็จไม่มากครูบอกเลยค่ะเขาไม่รู้เรื่องนี้ ฟิวตับ เขาปล่อยตัวเองให้ชินชาด้านดีค่ะเขาลืมไปค่ะว่ากฎแห่งจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้อะไรเขาบ้างถ้าคุณฟังครูสิตาครูสิตาจะพูดบ่อยมากเลยบ้านทุกหลังรถทุกคันได้มาฟรีจากกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำไมคะตอกย้ำด้านดีค่ะว่า ป๊าป๊าลูกไม่เคยลืมว่าป๊าให้อะไรลูกมา ใครอยากลืมลืมไปกูบ่ลืมเด้อ คิดจะบินไม่เคยลืมดินที่เดิน บอกตัวเองตลอด เห็นไหมเมื่อจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นว่าโอ้ไอเด็กคนนี้มันน่ารักไม่เคยลืมเราแต่บางคนลืมอ่ะเขาจะให้ใครอ่ะของขวัญนะ คิดเอา เราฉลาดมากกว่าที่เราคิด ดังนั้นแล้วแต่คุณคุณจะตื่นเต้นด้านดีหรือจะตื่นเต้นด้านไม่ดีชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูสิตาเชื่อไม่เชื่อ ก็แล้วแต่รอดแล้วสอนฟรีใครได้เรียนก็โคตรของโคตรของโคตรของโคตรโชคดีค่ะใครมาใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตไปดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันดูแล้วทำเปิดใจเปิดจิตเปิดอารมณ์เปิดความรู้สึกระดับ Full เอช ดี ชีวิตพลิกถ้าคุณไม่อยากพลิกชีวิตไม่ต้องดูสักแต่ว่าดูดูให้แม่งจบจบไปไม่เปลี่ยนอะไรเลย อย่างมากก็งงงงงงไปอีกวันหนึ่งแต่ถ้าตั้งใจดูตั้งใจทำ คลิปของครูสิตาเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือคุณต้องทำภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ไหว้ก่อนอย่าทำกับครูสิตา ไหว้ก่อนอย่าลงคอร์สกับครูสิตาเด็ดขาดถ้าคุณเรียนฟรีไม่เห็นผล ไหว้เลย อย่าเด็ดขาด เรียนฟรีหลายพันคลิปเรียนให้มันได้ผลลัพธ์เรียนให้มันได้กำไรเรียนให้มันแบบมีความสุขเรียนให้มันเสกผลลัพธ์กำไรมากมายมหาศาลอยากจะลงค่อยลง กำไรไม่มีไปกู้หนี้ยืมสินมาอย่าเลยไหว้เลยอย่าทำ และ หน้าเพจครูสิตาสอน สำหรับทุกคนค่ะ ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ไม่เกี่ยวกับคุณยากดีมีจนหรือร่ำรวย คุณที่เป็นคนอะอยากมีชีวิตการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมครูสิตาสอนฟรีทุกคนไม่เลือกลูกศิษย์ค่ะ ขอคุณสมบัติค่ะคือคุณเป็นคนดี มีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นจิตของผู้รับที่ยอดเยี่ยมคุณคือโคตรเพชร ที่จะไม่เก็บความลับนี้ไว้คนเดียวและแบ่งปันให้กับผู้คนคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ออกมา จุดเทียนแห่ง การทำดีไปด้วยกัน ฟ้ารับรู้ดินรับทราบในทุกสิ่งที่เราทำเสมอจงทำดีต่อไปโอเคไหมคะอ่ะ วันนี้ครูให้คีย์โคตรแพงนะฮะใครได้ฟังก็โชคดีมากอ่ะทำสติจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างยอดเยี่ยมจนกว่าเจอกันใหม่เดย์หน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ Love you.